ขยับตัวก็ผิด พระเอกดังส่อโดนเบนเพียงเพราะกดไลค์รูปลิซ่า BLACKPINK ดูเหมือนว่าในตอนนี้ชาวเน็ตจีนแยกแยะอะไรไม่ได้ เพราะล่าสุดขนทัวร์ไปลงพระเอกจีนคนดังอย่าง ซุนเฉินจวิน ซันเชนจุน เพียงเพราะเขานั้นเข้าไปกดไลค์ภาพในอินสตาแกรมของลิซ่า BLACKPINK ที่ได้โชว์คาบาเร่เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยชาวเน็ตจีนได้เขบหน้าจอโพสต์ภาพของลิซ่าที่ขึ้นชื่อ ซุนเฉินจวิน ซันเชนจุน กดไลค์ ไปวิพากษ์วิจารณ์ต่อในเว่ยป๋อและเขาไม่ใช่คนแรกที่โดนทัวร์ลงแบบนี้ ก่อนหน้านี้ซุปตาสาวเองเจล่าเบบี้ก็โดนทัวร์ลงมาแล้วเพราะในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพของเธอไปดูโชว์ของลิซ่า ซึ่งทาง Crazy Horse ปารีสได้ออกมาเคลียร์แล้วว่าเธอไม่ได้ไปแต่ชาวเน็ตก็ไม่จบง่ายๆจะเบนท่าเดียว